ก็สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้มาเกี่ยวข้าวครับ เกี่ยวข้าวของตัวเองครับวันนี้ เนื้อที่ตรงนี้5 ไร่ครับ5 ไร่ 3 นาครับ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนาข้างบนเสร็จแล้วครับ เหลือนาตรงกลางครับแล้วก็นานี้ อันนี้ได้อุ้มหนึ่งแล้วครับ105ครับอยู่กับคูเปต้า105 DC 105X ครับ อันนี้อุ้มก็อยู่ประมาณตัน3ตัน4ครับ จะเอาไปตากครับ อุ้มหนึ่งจะได้เยอะแค่ไหนครับคอยดูครับ ตอนนี้ก็ 5-6 โมงแล้วครับเย็นแล้วครับ เป็น ข้าว มะลินะครับ105ครับ อยู่นี่ก็เกี่ยวไร่ละ600ครับ ถ้าเป็นรถอุ้มครับไร่ละ600ถ้าเป็นมะลิ105ครับ แต่ถ้าเป็นกข15นี้ไร่ละ550ครับ แถวบ้านเพื่อนๆเกี่ยวเท่าไหร่ครับ ราคาเดียวกันหรือเปล่าครับ คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ครับ อันนี้จะเอาไปตากนะครับ ตากไว้ทำพันธุ์ต่อครับ เอาไปเป็นแนวครับ เพิ่งได้พันธุ์ใหม่ครับ โอ้ข้าวสวยมากเลยครับ สิ่งเจือปนน้อยมากครับ ก็ถือว่าสะอาดอยู่ครับ เวลาเราเอาไปตากก็ช่วงที่มันแห้งๆเราก็ เป่าเอาเศษออกครับ เศษฟางเศษหญ้าครับนิดๆหน่อยๆแล้วก็ กวาดออกครับแล้วก็ค่อยใส่ถุงครับ โอ้ตันหนึ่งก็เยอะอยู่นะครับ โอ้ยตันกว่าครับ ก็ถือว่าเยอะอยู่ครับ ก็กะว่าจะตากไว้กินด้วยไว้ทำพันธุ์ด้วยครับ ไว้เป็นพันธุ์ปีหน้าครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ